หวานเจีย๊ยบครับตัวนี่คธรรมดาคร,รสวยความใช้นรือเรามาดูผิพตัวนี้ไดุ้แจอสอดอกั้านแจสดอกตัวนี้วิ่งอยู่ประมาณ8กแท้นะครับรถนะเช็คูนยกะยะนะนแมแ,แมโรงงานครับไปโปรเจคเ,เตอร์ได้มานะนี่ตัวธรรมดาเรามาดูรอบๆครับรถสวยนะไม่มีรยอยขูดขีดเลยครับตัวนี้ วิ่งแปดหมื่นสี่พันโลครับตัวนี้ยังไม่เคยทำสีนะขึ้นเลยนะสวยครับนี่ตัวธรรมดาดูรบน่อยรับสวยจริงครับตัวนี้สวยและทำฉ่ำเลยครับน่าใช้ครับคันนี้ใครสนใจก็โทรได้นะครับ0 9 0 6์4 7 4 4นะ์สองะราคาเราตั้งอยู่495,000บาทรถทุกคันเนี่ยจะจอดอยู่ที่รถบ้านเองเองสอนะครับ รถด,ดีมีคุณภาพที่สนใจก็โทรสายตรงคือ0866887377เราจะมีพนักงานที่มีบริการนะครับที่นี่มาไม่ถูกแอดไลน์ไว้แล้วก็โทรมานะครับแล้วไปดูตัวไฮบิดกันนะครับสตัวครับมีไฮบิดสองันครับตัวนี้มีสีดำสีฟ้านะครับสีแกสสองต่อผู้สัมดต่อนะครับรถวิ่งน้อยครับตัวนี้ตัวนี้วิ่งหกหมื่นหกหมื่นสี่พันโลตัวนี้วิ่ง ห้าหมื่นสีพ่พันโลแล้วฉีราคาครับตัวนี้เราขายอยู่ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับสองพันนี้เป็นไฮบิดทั้งคู่นะครับรถสวยครับแบ่งโรงงานนะครับแบ่งโรงงานเาาดี๋ยวเราไปดูภายในกันตรงนี้รถเดิมเดิมนะครับเดิมถึทิ้งครับเดินรอบดูได้รอบสำหรับแฟนๆขอรถด้าที่ด้านเอไอเอสองครับตระดเวลาบางเพื่อบางแทนมาไม่จุแอดไลน์เบอร์นี้เลยครับ0 8 6 6 8 8 7 3 7 7เราจะมีพนักง,งานต้อนรับอยู่นะครับ และอีกอย่างนะครับลูกค้าคนใดที่มีรถอยากจะมาเทินก็แอดไลน์เบอร์นี้ไว้ส่งท็อเน้าทะเบียนรถมาและถ่ายรูปส่งมาครับเราจะมีพนักงานไปตีดูรถให้ถึงบ้านเลยนะครับคุณชอบราคาไหนถ้าไม่น้อยเรายิ่งซื้อแพงนะครับเราดูรอบๆครับคันนี้มาให้บินนะครับคันนี้ทะเบียนสวยหรือพันดีครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังเลยครับสามคันนี้ทำๆเลยครับรถสวยจริงๆ ผมอยากได้ไปใช้คนมีเงินเดือนอยู่หมื่นห้าออกรถคนเดียวได้นะครับไม่ต้องมีคนค้ำเครดิตด,ดีไม่ใช้เงินดาวต้องบาดครับเดิมเดิมครับฝากด้วยนะครับหวานเจีย๊ยบ